สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี แฟนครับแฟนช่องทีมงานมหาเฮงม่วนชื่นครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อกดติดตามครับผมเนาะทีมงานนำหาตัวเลขแนวทางเด็ดๆฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคนเนาะหนึ่งในหันก็คือพ่อเสี้ยนเด้อพี่น้องเด้อ สองหกสี่ เนาะเพิ่นให้มาสามตัวเลยสองหกสี่เนาะเข้าทั้งบนทั้งล่างพี่น้อง เนาะล่างสองหกครับผม บนสองสี่ เนาะต่องวดมาแล้วพี่น้องสายด่วนสายตรงมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อสำหรับพ่อเซียนเนาะ ตะกี้กะคักผีหัวหล่อนครับมาให้เพิ่นแต่ว่าตอนนี้มื้อนี้งวดนี้จะเป็นตัวใด รอติดตามไปพร้อมๆกันครับ
โท เออ
เป็นไหนเก้าเก้าห้า
เออ เก้าเก้าห้า
สามตัวนะ
เออไปออกสามตัวหนาอีก
อ่า
เออ
แล้วก็ สองสี่ห้า
อืม
แล้วก็สองเออแล้วก็สามสองหก
สองหกสี่
สองหกสี่
ออกทั้งล่างทั้งบน
ทั้งบนทั้งล่าง
ครับผมแตกสองตัวบนสองตัวล่าง
อ่ะ
ไว้แต่หัวสาม
เออ เออ
ตัวน้ำแล้ว
โอ
เออสาม้ตัวหนากับเก้าเก้าห้า
อ่ะ
มันบ่เออ
อ่า
อ่าครับ เอฟ ซีผม
เก้าเก้าห้า
เออ
มึงบอกว่าแล้วเก้ามันสิว่ามามันมันสิมาเก้าเก้าหามา
เอออ่าเป็นสามตัวหนาแต่ว่าตัว
อืม
มา
จังๆนี่
สองหกสี่
อืม
เออสองหกสี่นี่ตัวจังนี่ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
แต่บนแต่ล่าง
อ่ะ
อืม
อ่า
อืม
อืม
นี่ครับ เอฟ ซี ครับผม
วันนี้คือรออย่างเดียวคือรอวัน
เอ
ที่แปด
รอวันที่แปด
ยืนยัน
ยืนยันเลยเอากดล่อไว้ครับ เอฟ ซี ครับผมตอนนี้เขามาแสดงความดีใจกับพ่อเซียนผู้เพิ่น ได้เลขมานะครับเนาะหกหกห้าเป็นที่แรกเพิ่นว่าเก้าเก้าเก้า ห้าสี่ อ่า เพิ่นมาเปลี่ยนฟ้าแลบ
เออ
นะเปลี่ยนเลขฟ้าแลบเหลือเป็นหกหกห้าสองหกสี่เข้าสองตัวบนตัวล่าง
ครับผม
จังวะให้บ้านได้หลายบันไดพ่อเซียน
บ่รู้
โอ
เพราะว่าเมื่อ
้
ก็ยังว่าเมื่อวันที่สิบหกไม่ได้อยู่บ้าน
เออ โอ
จะไป
้
อืม
หาหมออุดรก็ยังบอกแล้ว
เอออืม
โอ้
ก็บ่ได้ซื้อเลขหยังบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้ซื้อจังบ่ได้หยังจักบาทคือว่า
อืม
อืม
สิบ่ซื้อ
เออ
อ่ะ
คันบ่ซื้อจังสิเขาทั้งบนทั้งหลังเนาะพ่อเซียนเนาะ
เออ
อืม คันพ่อเซียนบ่ซื้อนี่
อันซุ่ม ซุ่มอยู่สุรินทร์เขาถือ
อ่ะ โอ
ถือหลายตัว
้
บ่ เอฟ ซี ทางสุรินทร์น่ะ
เออ เอฟ ซี ทั้งสุรินทร์เขาโทรมาก
โอ้
เขาเอา
อืม
เขาไปเล่น หกหางเนาะ
เออ
โอ้
เขาก็เล่นสี่สองสองสี่ สองหกหกสองหกสี่สี่หก
ครับ
เล่นหกหาง
เออ
เขาเจ้าถือข้างบนทั้งล่างที่เราถือพลเมือง
บนล่าง ได้เต็มเต็มเลย โอ้โธอืม
ทั้งไอ้สารคามก็ถือ
โอ
โอ
ทั้ง้
้
พิษณุโลกเขาก็โทรมาเมื่อเช้านี่
ปาดโทษ
เออ
ถือเขาถือผู้ละหมื่นผู้ละนั่นอยู่
โอ้ถือทั่วประเทศตัวนี้
โอ้ อ่า
เขารู้แล้วเขาทุกทุกหัวโทรมาเขาถือหมดแล้ว
ปัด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  เออ
อ่า
ผู้ใดโทรมาถือเบิดเลย
อืม
อืม
หัวขาด
ครับ
อ่าเอาก็ต้องถึกเนาะ
เออ
สองหกสี่ไหม
ว้ายขั้นป่านนี้บ่ถือเขียนจังไดเนาะ
อ่า ตัดได้ก็สองหกสองสี่
เออ
เอาหกตัวคือเก่าวะ
เออ
เอาหกตัวเหมือนเดิม
เออ
หกตัวเหมือนเดิมวะ
เออ
ครับ
หกตัววะ
เอาหกตัวเลยพ่อเซียน
อ่าหกตัวมาเลยครับผม
เออ ต่องวดเลยบ่
เอาต้องวันแล้วมือขึ้นฝันดีไหม
โอ
โอ้โถ้ เอาฟังคักๆครับเอฟซีครับผมต่องวดเลย
เออ เออเออเออ
เออ เออ
เอา
เนี่ย
ฝันจังไหนพ่อเซียนบอกให้ฟังเนี่ย
เอา ฝันว่า
อ่ะ
ไปดับหน้ามีแต่ต้นเข่าสีเหลือง
โอ้ทู
เออ เข่าสีเหลืองไปแล้วก็เจ้าของไปนอนเขาดับหน้ารอบข้างรอบเดียว
อ
เออื
ม
ตัวตัวตัว
ปวดเอง
อืม
อ่ะ
เลขเลขหกตัวมันมีอยู่
ครับ
เจ็ด เจ็ดสาม
เจ็ดเจ็ดสาม
เออ
อืม
แล้วก็สามสามหก
เจ็ด เจ็ดสาม สามสามหก
เออ
เอา
โอ้
อ่า คนยางคนดำหน้าอ้อมเลยเป็นบ่พอ
เออ
นะ
คนดำหน้าอ้อมเลยเป็นบ่
เขาเอาอันดำหน้าก้าสีเหลืองๆมาล้อมข้างล้อมแอวเนาะ
โอ
โอ้้
อ้อมไว้
กล้าสีทอง
อืม
เออก้าสีทองมันมันเคยเป็นทั้งสี่มันเคยออก
อ่า
เออ โอ
อันมาออก้ เจ็ด เลขตัวหนึ่งคือเจ็ดศูนย์
อ่า
อืม อืม
มันมีกันก็เลขกันมากว่าเจ็ด เจ็ดสาม
ครับ
สามสามหก
โอ้โห
โอ้
หกตัว
เรียกครับพี่น้อง
อืม
อ่า
เอา เดี๋ยว
ไอ้ยังเราบ่ซื้อสองงวดสามงวดอยู่ยังว่าไอ้ยังบอกเขาไว้แล้ว
เออ
เอาเดี๋ยวเตรียมไว้ก่อน
บอกว่าไป กันเลขกันเก้าเก้าห้า
อ่ะ
มันไงยังละมาสองหกสี่
เออ
ครับผม
มันกับเขาทั้ง ล่างทั้งบนเนี่ย
เข้าทั้งบนทั้งล่างแหละพี่น้องทั้ง
โอ้ทั้งบนทั้งล่างแล้ว
อ่าทั้งสองหกทั้งสองสี่โอ้หายากที่พอเอ้ยได้เลขมาแบบนี้แต่ข้างบนทั้งล่างนี่
เออ <laughs>
เออหายากเติบ อืม
บอกแล้วว่าบ่ได้ซื้อเลขว่าว่าบ่ซื้อเลข
อ่า
เจ้าถือเขาก็เจ้าก็ถือไป
พระเจ้าสิคิดฮอดดอกเนาะพอเนาะอ่า
แล้วแต่ก็เจ้าสิขึ้นฮอดบ่ขึ้นฮอด
อ่า
เฮาเป็นผู้ให้เขาเจ้าเป็นผู้ซื้อ
อื ม เอาพี่น้องเนาะขอบคุณพ่อเซียน
วันนี้ก็มาแค่นี้เลข
อืมอืม
เลขออกมาอะไร
ตัวไหนก็พอ
แค่รอใจนั่นคือวันที่แปด
หกตัวตัวไหนก็
ฮะ
หกตัวตัวไหนก็
เจ็ดเจ็ดสาม
อ่า
เจ็ด
สามสามหก
เจ็ด
สาม
สามสาม
สามหกสามบ่
ตัวสามสามหกนี่ตัวเจ็ดเจ็ดสามเนี่ยพระท่านยืนยันตัวเลขสาม
อ่า
สามตัวที่สามสามตัวที่สี่เอ่อตัวที่สามมัน
อ่า
ตัวหลักพันยืนยันยังไม่ทันยังยืนยัน
อ
ต้องรือวัน
ม
โอ้รักรักพันบ่ทันได้ยืนยัน
ที่แปด
อืม
เออ
อืม
แต่ไหนมาเจ็ดเจ็ดสาม
อ่า
แล้วก็สามสามหก
โอ้อันสามสามหกนี่ยืนยันได้มันบ่พ่อเซียน
อ่า เอา
ฮะ
สามสามหกยืนยันได้มันบ่
เลขสามสามหกนี่เมื่อท่านยืนยันตัวนึงยังมา
โอ
โอ้้อ่า
คือคือตัวหลักร้อยหรือหลักพัน
ก็ รอวันที่แปด
โอ้เอากดรอไว้ครับ
อืม
เอฟ ซี ครับผมอืม
อืม
ก็คันถ้าบ่ได้ซื้อกันไปหาซื้อได้
อืม
อ่า
แต่ว่าซื้อเบิ้ลนา
เออ
เอาเบิ้ลหน้าโอ้สามสามหก
เลขสามเอ่อเจ็ดเจ็ดสาม
อ่า
เออโอ้
อ่า
ยุ่งคักยุ่งเนี่ย
ยังยัง
เออ
อืม
ยังตัวเจ็ดเจ็ดสามนี่
เออ
แล้วก็สามสามหกตัวสามตัวแรกนี่ยังไม่ทันยืนยัน
อ่า
โอ
โอ้
สามตัว้แรกยังไม่ยืนยันคือยืนยันได้ได้คือสามตัวท้ายสามสามหก
บ่แล้วตัวเลขสามแล้วตัวหลักร้อยของมัน
โอ้
โอ
ตัวห้ลักร้อยนี่ว่ายืนยันติ
อ่า
พอท่านยืนยันอยู่
อ๋อคือยืนยันไปสองตัวก่อนคือสามหก
สามหก
อืม
อ่า
เพราะว่ามันมันบัง
เออ
อืม
อ่า
โอ้
มันบัง
เออ
คันคือรอวันที่แปด
โอ้ต้องรอวันที่แปดถึงจะยืนยันให้
รอมื้อนี้วันที่อะไรมื้อนี้วันที่วันที่รอวันที่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดนี่แหละ
โอ้
อ่า
เออเมื่อนี้วันที่สิบเจ็ดได้คือสิรอวันที่แปดสนุก
ลืม
เออ
เออ
มื้อนี้วันที่สิบเจ็ดแล้ว
เออ
รอวันที่ยี่สิบเอ็ด
เออยี่สิบเอ็ดอ่ายืนยันให้เนาะครับเนาะเออ
อ่า
จังสิยืนยันเลขหกตัว
เอ
อ่า
ออืมเอา
เพราะว่า
ตัวนี้คือยืนยันไปก่อนสองตัว
เฮ็ดก็ได้มา
อ่ะ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดก็ได้มาเลขสามหกตัวเดียวเลขท้าย
เออ
สาม
อ่ะ เอาแต่ที่แน่ๆก็คือสามหกยืนอยู่แล้วพี่น้องเนาะ อ่าแต่ว่าหลักร้อย รอวันที่ยี่สิบเอ็ด จะมาฟันให้อีกครั้งหนึ่ง อืม
คือยืนยันไปก่อนสองตัว
อ่า
แต่ให้มาเจ็ดตัวแต่ยืนยันไปก่อนสองตัว
ครับผม
อ่าคือเลขสองตัวนี้
อาจสิ อาจข้างล่างอาจจะเป็นหกสามก็ได้
อ่า
เออ
โอ้หกสามล่างเดียว
เออ
ก็ไม่แน่ไม่นอนเนาะพ่อเนาะ
อ่า
อ่า
คือว่าท่านยืนยันเลขสองเลขสามหกนี่ยืนยันหมด
โอ
อ่า
้
ตัวล่างนี่ว่าท่านยืนยัน
โอ
โอ้
คือรอวัน้ที่ยี่สิบเอ็ด
อ่า
โอ้เอาต้องรอเอาเท่เดียวเนาะพ่อเสี้ยนเนาะ
อ่า
เอาเดียว
วันที่ยี่สิบเอ็ด
อืม
อืม
ผมว่าเกินสองสามคืนเนาะ
แมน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 ครับอืม
อ่าอ่าอ่า
อ้าว
ก็ยังผมว่าให้ให้คลิปพอไว้ไปแล้วงวดวันนี้งันนึกว่าล่ะ
ครับ
อ่า
เก้าเก้าห้า
เออ
อันนี้ปัญหาเนี่ยมันไม่เลยมาเปลี่ยน
เออ
เออ
มันมาเป็นตามเลยแหละตัว
อืม
เอออืม
นี้ล่ะ
อืม
งวดนี้ ย่านจะเป็น ตัวหนึ่งมันว่าขั้นหักของใจลักลอย
โอ
ของลักห้นึ่ง
อืม
ของใจอยู่เลยนี่
อ่าหลักร้อยยังไม่มั่นใจ นะครับเอฟซีกับผมแต่ว่า
เออ ตัวทั้งงานนั้น เจ็ดเจ็ดสามหมดแล้ว
เออโอ้ทั้งหน้าเจ็ดเจ็ดสามอยู่แล้ว
อืม
อืมสามสามหกนี่ตัวที่
ตัวหลักร้อยของรางวัลที่หนึ่ง
เออโอ้ครับผม
ตัวหลักร้อยของมัน
อ่า
สามหกนี่ยืนยัน พันเปอร์เซ็นต์แล้ว
โอ้สามหกยืนยันพันเปอร์เซ็นต์ครับ เอฟ ซี ครับผม อ่ากดรอไว้เลยครับเด้อ
เลขล่างกับหกสาม
เออครับ
อ่า
อ่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงรอฟังวันที่ยี่สิบเอ็ดอีกทีหนึ่งครับ
อืม
รอว่าวันที่ยี่สิบเอ็ด
ครับผมอืม
ครับผม
เพราะว่า เขามาให้แล้ว
ครับ
อ่า
แต่ว่า เขาก็มาบอกว่ารอวันที่ยี่สิบเอ็ดนะวันที่
อ่า
อีกสามสี่มือจังเสียวมาให้
ครับ โอ้ ครับผม เอา
อ๋อ
ตัวหลักร้อย
ครับผม
อืม
อ่า เอา รอกดรอไว้ครับ เอฟ ซี ครับผม
ครับผม
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณพ่อเสี้ยนแล้วครับผมสวัสดีครับ
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ